โอเคนะครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงรถม้าแฟรี่ดอทนะครับ แล้วก็ใบแลกเปลี่ยนชุดแฟฟรีนะครับ quest นี้นะครับ เราจำเป็นต้องเก็บเลเวลการค้านะครับสำหรับวิธีการปั๊มเวลการค้านี้ทำได้หลายวิธีนะครับ วิธีแรกนะครับ basic ที่สุดนะครับ ก็คือตกปลาแล้วเอาปลาไปขายให้กับ NPC นะครับ จนถึงเลเวลการค้าฝึกฝน 10 พอเราเลเวลการค้าฝึกฝน 10 ปุ๊บ ให้เราเคลียร์ quest นะครับปรมาจารย์แห่งการค้าขายนะครับ จนเสร็จ quest ฝึกฝน 10 นะครับ จากนั้นให้มาทำ quest นี้ quest ข้างล่างเนี่ยจะเป็นแค่คุยนะครับ ส่วน quest ข้างบนทั้งหมดเนี่ยให้เอาม้าเร็ววิ่งนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันให้เราวิ่งคุยกับ NPC แทบจะทั่ว map เลยนะครับ ถ้าใครมีเวลการค้าสูงๆแล้วนะ ทีนี้ให้เราหลังจากที่เราเคลียร์ quest ฝึกฝน 10 เสร็จใช่ไหมเรามาทำ quest นี้ ทำ quest นี้เสร็จมันจะให้ใบรถม้านะครับของชนชั้นสูง ซึ่งเป็นใบที่มีม้าทั้งหมด 4 ตัวนะครับ เป็นรถม้าที่ใช้แล้วทิ้งนะครับ เนี่ยรถม้าเนี่ยเราจะสามารถนำไป trade ใกล้นะครับ trade ใกล้หมายความว่าเราซื้อของจากบาเลนอสเรื่อง trade อาจจะต้องไปดูคลิป ผมเคยเห็นคลิปของช่อง i l i Cat นะครับ ช่องคุณจำทำไว้แล้วนะครับ เกี่ยวกับการ trade บกนะครับ ก็ให้เรามาทำการซื้อสินค้านะครับ สินค้าอะไรก็ได้นะครับไม่มีขาดทุนแน่นอนนะครับ ซื้อสินค้าอะไรก็ได้ให้ได้มากที่สุดที่รถม้าตัวนั้นบรรทุกไหวนะครับ แล้วเราก็นำมาขายในเขตใกล้ๆนะครับขายตรงนี้นะครับ ซื้อจากบาเลนอสขายไฮเดลนะครับ หรือว่าซื้อจากไฮเดลนะครับตัวนี้เป็นเรื่องของ trade บกอาจจะงงนิดนึงนะครับ ซื้อจากไฮเดลขายบาเลนอสนะครับ อันนี้คือเป็นวิธีการปั๊มเวลนะครับ ไม่มีขาดทุนแน่นอน เราซื้อตรงนี้ไปขายตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมเล่นมินิเกมมันนะครับ อันนี้เป็นวิธีการปั๊มเวลอย่างแรกนะครับ เราจำเป็นต้องปั๊มเวลมาจนถึงระดับเชี่ยวชาญ 10 นะครับ ซึ่งผมเพิ่งถึงเชี่ยวชาญ 10 ไม่นานมานี้นะครับทีนี้ถ้าเราปั๊มเวลไปเรื่อยๆเนี่ย ผมจำไม่ได้ว่าคล่องแคล่ว 5 หรือว่าเชี่ยวชาญ 1 เนี่ย มันจะให้ชิ้นส่วนแห่งประติมากรรมเมลินโดล่านะครับ ทั้งหมด 1,000 นะครับ แล้วก็ปั๊มจนถึงช่าง 10 นะครับ เราจะได้อีก 1,000 แต่ถ้าสมมติว่าใครอยากได้แค่ใบแลกเปลี่ยนชุดแฟร์นะครับทำแค่เชี่ยวชาญ 10 นะครับ ต้องไล่เคลียร์ quest มาทั้งหมดนะครับ ตัวนี้ผมอาจจะไม่มีคลิปให้ดูนะ เพราะว่าผมทำไปเมื่อคืน แล้วก็ไม่ได้อัดคลิปไว้นะ ตัวนี้ไม่มีอะไรนะครับ ไปรับ quest แล้วก็วิ่งส่งอย่างเดียว แต่ว่ามีเงื่อนไขที่เลเวลเท่านั้นนะครับ ทีนี้เราจะมาพูดวิธีปั๊มเวลอีก 1 วิธีนะครับ เป็นวิธี basic ที่หลายๆ คนทำกันนะครับ ก็คือการผลิตกล่องที่หมู่บ้านเทรนต์กับกาน่านะครับ จะมีโรงงานแปรรูปแร่นะครับ เราจะใช้แร่ทองแดงหรือแร่เหล็กนะครับ ซึ่งได้จากการขุด node แบบเยอะมากๆ ทีนี้เราก็จ้างคนงานนะครับ แล้วก็ใส่วัตถุดิบเข้าไปนะครับ แล้วก็ทำการแปรรูปนะครับ กาน่าก็จะมีแปรรูปหลายอย่างนะครับ อาจจะเป็นแร่นะครับตัวนี้แปรรูปแร่ได้นะฮะ หรือว่าอีกอย่างหนึ่งคือ อันนี้ผมพูดผิดนะครับ เป็นการ craft กล่องนะครับ แล้วก็จะมี กล่องไม้กับกล่องแร่นะครับ กล่องไม้ ก็จะมีพวกกล่องเมเดียคาเฟออนอะไรต่างๆนะครับ เราทำการ craft กล่องจากกาน่ากับหมู่บ้านเทรนต์นะครับ แล้วก็ ขนส่งเป็นรถขนส่งการค้านะครับ โดยอย่าลืมต่อ node นะครับ การ craft กล่องเนี่ยมันจะ craft ในแต่ละวันเนี่ยค่อนข้างช้านะครับ ทำให้วิธีนี้เป็นการปั๊มเวลที่เราต้อง รอเวลาพอสมควรนะครับ หลังจากที่เรา craft เสร็จ เราส่งมาให้ไกลที่สุดนะครับ เท่าที่เราจะสามารถต่อ node ไหวนะครับ โดยผมจะส่งมาแค่ อันทีโนวานะครับ หลายๆคนต่อไปบาเลนเซียให้ส่งไปบาเลนเซียนะครับ แต่ว่ามันจะไกลเกินไป หลังจากที่เราขนกล่องมาอันทีโนวาเรียบร้อยนะครับ ขนโดยการ ใช้ขนส่งนะครับ ระบบขนส่งการค้านะครับ อย่าขี่ม้าวิ่งมาส่งเองนะ เดี๋ยวโดนชน ทีนี้ เราก็มาที่คลังของอันทิโนวานะครับ แล้วก็เอาขึ้นม้ามาส่งที่การค้าได้เลยนะครับ อันนี้เป็นวิธีปั๊มเวลอีกวิธีหนึ่งนะครับ แต่ ใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับ การปั๊มเวลวิธีที่ 3 นะครับสำหรับคนที่มีเรือขั้นเล็กๆนะครับ ขั้นไหนก็ได้นะครับ ให้เรามาทำการฟาร์ม ตัวนี้ผมยังไม่เคยไปทดลองนะครับ มีคนบอกมานะครับ คือพี่เล่โซอิเตอร์นะครับพี่เมลพูดผิด <laughs> พี่เล่นั้น Half Devil นะครับ พี่เมลบอกมานะครับว่า ให้เรามาทำการกำจัดโจรสลัดนะครับ แล้วมันจะได้เหรียญที่เป็นเหรียญการค้าทั้งหมด 3 สีนะครับ ให้เรามาทำการฟาร์มเหรียญตัวนี้ เอาเหรียญใส่เรือ แล้วก็ขับเรือนะครับ แล้วก็มาส่งที่ เวเลียนะครับก็เป็นอีกวิธีหนึ่งในการปั๊มเลเวลนะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันเลเวลขึ้นเยอะไหม แต่ว่า สำหรับคนที่ไม่มีรถม้าวิธีนี้น่าจะเป็นวิธีที่เร็วที่สุดนะครับแต่จริงๆมันมีรถม้าชนชั้นสูงฟรี แต่รถม้าชนชั้นสูงที่มันได้จาก quest เนี่ยมันไม่สามารถซ่อมได้นะครับ อันนี้เป็นวิธีคร่าวๆนะครับ ผมอาจจะแนะนำอะไรไม่ได้มากนะครับ แต่ถ้าใครมีรถม้าแฟรี่ดอทแล้วเรา trade ใกล้นะครับ แป๊บเดียวนะครับสำหรับเชี่ยวชาญ 10 นะ ทีนี้เราจะมาดู quest กันบ้างนะครับ ผมทำถึงเชี่ยวชาญ 10 แล้วนะครับ quest ตัวนี้ไม่มีอะไรเลยนะครับ เราแค่ทำการมาคุยกับ NPC นะครับ แต่ NPC เนี่ยผมไม่รู้ว่ามันอยู่เป็น เวลาหรือเปล่านะครับสำหรับใครที่มาแล้วไม่เจอ NPC อาจจะต้องรอเวลานิดนึงนะครับ เพราะว่า ตอนแรกผมมาแล้วเหมือนมันบั๊กนะครับ ไม่เจอ NPC ได้แล้ว ใบแลกเปลี่ยนชุดนะครับ แล้วมันก็ให้ ชุดการค้ามาด้วยนะครับ ทีนี้อันนี้เราพูดถึงใบแลกเปลี่ยนชุดกันแล้วเนาะ ทีนี้เรามาพูดถึงรถม้าแฟรี่ดอทกันบ้างนะครับ อันนี้เราพูดสองเรื่องนะครับ ใน สำหรับรถม้าแฟรี่ดอทเนี่ย เราจำเป็นต้องปั๊มเวลถึงช่าง 10 เนาะ มันจะทำให้เราได้ธาตุเมรินโดล่าทั้งหมด 2,000 นะครับ โดยรวม ทำมาตั้งแต่ 1 ถึง 5 เนี่ย ทั้งหมดได้ 2,000 นะครับ มันจะลดเวลาในการทำ quest รายวันจากเมรินโดล่านะครับ เพราะว่าไอตัวรถม้าแฟริดอทเนี่ย craft ที่ บ้านนี้นะครับ อันนี้ ไม่ใช่ โอเค craft ที่บ้านเลขที่ 4 ของกาน่านะครับ มันใช้ธาตุเมรินโดล่าทั้งหมด 4,000 นะครับ ซึ่ง เป็นเงินที่ค่อนข้างสูงเหมือนกันนะครับ สำหรับธาตุเมรินโดล่าเนี่ย ได้จากการทำ quest รายวันที่เมรินโดล่านะครับธาตุเมรินโดล่าที่เราได้จาก quest รายวันนะครับ ซึ่งเราจะได้ทั้งหมดวันละ2นะครับแล้วแปรรูปมาเป็นชิ้นส่วนประติมากรรมทั้งหมดชิ้นละ 150 ก็คือวันละ 300 นะครับสำหรับวิธีการ craft เนี่ยมันจะใช้ร่องรอยค่อนข้างเยอะร่องรอยทั้งหมดอย่างละ100นะครับราคาร่องรอยเนี่ยร่องรอยชิ้นละ 300,000 เดี๋ยวผมคำนวณราคากันดูเล่นๆนะจะบอกว่าถ้าเราไม่ทำ quest เลื่อนขั้นตัวเนี้ยมันแพงแค่ไหน เดี๋ยวผมคำนวณราคาให้ดู ราคาเนี่ยอาจจะไม่สำคัญเท่าไหร่แต่ว่า ความยากในการ พีร่องรอยเนี่ยหาร่องรอยเนี่ยจะค่อนข้างยากนะครับเรามาคำนวณราคากันดูนะครับ ซึ่งตัวนี้คือ ถ้าเราไม่ทำ quest เลื่อนขั้นนะครับเราจะใช้เวลาทั้งหมด 14 วันนะครับในการทำรถม้าแฟริดอทนะครับแต่ถ้าเราทำ quest เลื่อนขั้นนะครับ เราจะใช้เวลาแค่ 7 วันนะครับ ทีนี้เราจะมาดูกันบ้างว่า ธาตุเมลินโดรา300 นะครับ คูณ 300,000 นะครับ เราจะใช้เงิน 90M นะครับต่อการแปรธาตุอย่างง่าย 1 ครั้งนะครับถ้าสมมติว่า 4,000 หาร 150 นะครับคูณ 90M เข้าไปเราใช้เงินทั้งหมด 2,400 นะครับคิดง่ายๆถ้าเราทำ quest เลื่อนขั้นเราก็หาร 2 ไปนะครับเพราะมันช่วยครึ่งหนึ่งก็จะเหลือตังค์แค่ 1,200M นะครับจะค่อนข้างแพงแนะนำให้ไปทำ quest นะครับหลังจากที่เราได้ ชิ้นส่วนประติมากรรมมานะครับไม่ว่าจะได้มาเท่าไหร่ก็ตามนะครับให้เราทำการเช่าคนงานนะครับที่กาน่านะครับที่พักคนงานจะเช่าได้ทั้งหมด 3 ที่นะครับให้เราเช่าที่พักให้ได้มากที่สุดอันนี้เป็นวิธี basic นะครับ เช่าที่พักได้มากที่สุดจากนั้นให้ทำการเริ่ม craft เลยนะครับให้เรามาทำการเช่า โรงผลิตรถม้าระดับ 4 นะครับแล้วเริ่ม craft ชิ้นส่วนประติมากรรมก่อนนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่งานในการทำครั้งเดียวแต่มันเป็นงานที่ทำทั้งหมด 4,000 ยิ่งเราได้คนงานมากเท่าไหร่เรายิ่ง craft รถม้าได้เร็วเท่านั้นนะครับวิธีแรกเนี่ยคือเราเช่าคนงานแต่สำหรับใครที่มีการต่อ node อยู่แล้วหรือว่ามีคนงานจากทั่วทั้งโลกนะครับเราสามารถเอาชิ้นส่วนประติมากรรมเมลินโดล่าเนี่ยไปใส่คลังในที่ต่างๆแล้วเอาคนงานเนี่ยมาช่วยกันทำได้เลยนะครับไม่ต้องห่วงเรื่องระยะทางนะครับเพราะว่า ยังไงงานมัน 4,000 มันต้องใช้คนงานเยอะอยู่แล้วนะครับ ยิ่งคนงานเยอะเท่าไหร่ เรายิ่ง craft รถม้าได้ไวนะครับ การ craft รถม้าเนี่ยเราใช้ชิ้นส่วนประติมากรรม 4,000 นะครับ แล้วตัวประดับเนี่ยเราใช้อีกชิ้นละ 1,000 นะครับ เราต้องใช้ชิ้นส่วนประติมากรรมทั้งหมด 8,000 นะครับ เราไม่สามารถ pre ประดับในตลาดได้นะครับ ไม่มีคนลงขายนะ ส่วนน้อยนะครับที่จะลงขายกัน เพราะฉะนั้นแล้วทำเลยครับ quest เลื่อนขั้น เพราะว่ามันได้ ใบมาทำหิน gem กลางตัวด้วยนะครับ นี่ผมเพิ่งทำเสร็จไปนะครับ แล้วก็ได้ ของ reskill มา 3 อันนะครับ ได้ทองด้วย ทองเท่าไหร่ ทองทั้งหมด 500M 500G นะครับ 50M หรือเปล่าวะ 50M นะครับ ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ของฟรีนะครับ ไปทำนะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรมากแล้วนะครับ เป็นการพูดคร่าวๆแทบทั้งหมดเลย เพราะว่าไม่ได้อัดคลิปไว้ตั้งแต่ทำรถม้า เพราะรถม้าใช้เวลาแบบครึ่งเดือนนะครับ ผมไม่ได้มา ผมมารู้ quest นี้ทีหลังจากคุณเล่เหมือนกันนะครับ เลยมาอัดคลิปไว้นะครับ ผมทำรถม้าอยู่ประมาณครึ่งเดือน <laughs> คือมารู้ทีหลังแล้วแบบ โอ้โห เสียดายจัดเลยนะครับ ไปทำนะครับ ไม่มีอะไรจะพูดแล้วนะครับ นอกจากไปทำนะครับ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วก็ สวัสดีทุกคนนะครับ